กรี๊ดมันสิครับกรี๊ดมันออกมานะครับหลังนะครับริชาร์ลิซอนนะครับออกมาตอกกลับนะครับที่เจ้าตัวนะครับโดนด้านนะครับอโตนิโอนะครับนะของกองหน้านะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ด้านนะครับคาร์ลัมวิลสันนะครับกองหน้าของนิวคาสเซิลนะครับที่พวกเขาเนี่ยได้โพสต์ออกมาล้อเลียนนะครับว่านะครับนะริชาร์ลิซอนนะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่สเปอร์เนี่ยด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์นะครับลงเล่นไปทั้งหมด 27 เกมแต่ทำได้แค่ประตูเดียวครับ ซึ่งต้องพูดได้เลยว่าครับริชาร์ลิซอนนะครับนะได้เอา account ส่วนตัวตัวเองนะครับโพสต์ลงไปครับว่านะครับอโตนิโอเนี่ยแล้วก็คาร์ลัมวิลสันเนี่ยเคยทำประตูเนี่ยในบอลโลกได้หรือเปล่าครับซึ่งมันเป็นดอกเนี่ยเจ็บจี๊ดเหลือเกินครับตอกกลับหน้าหงายเลยทุกคนนะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับดอกนี้คิดว่ามันเจ็บจี๊ดหรือเปล่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับส่วนใครที่อยากเจอผมในการพรีวิวฟุตบอลนะครับมาเจอกันได้เวลาบ่าย 3 โมงตรงครับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ